คุณมานพ คีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ขอหารือท่านประธานสองเรื่องวันนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องเก่านะครับก็คือเรื่อง ที่น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับผมได้หารือกับท่านประธานช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเหตุการณ์เนี่ยก็คือว่าน้ำท่วมเกิดขึ้นวันช่วงวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับท่านประธานครับประมาณต้นเดือน ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมก็ลงพื้นที่ไปรับเรื่องกับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอบจ.จังหวัดตากนะครับก็มีแผนงานที่จะแก้ไข ในเรื่องของสะพานขาดนะครับท่านประธาน เอ่อเขาก็มีแผนนะครับมีงบประมาณที่จะทำแต่ว่าต้องใช้เวลาในการดำเนินงานสิ่งที่พี่น้องประชาชนขอให้หน่วยงานราชการโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมนะครับที่มีศักยภาพในการทำสะพานชั่วคราวที่มีมาตรฐานหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสะพานแบริ่งนะครับ อยากจะขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับช่วยเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องที่อำเภออุ้มผางคือโดยเฉพาะที่บ้านไปโดท่านะครับ คือสะพานขาดนะครับสัญจรไม่ได้ตอนนี้ก็คือว่า น้ำป่าก็มาอีกแล้วนะครับเพราะนั้นอยากให้รัฐมนตรีกลาโหมช่วยโดยด่วนนะครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับผมได้ยื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านกนกวรรณในคราวที่ผมได้ตั้งกระทู้เมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเรื่องที่ เครือข่ายศูนย์การเรียนนะครับตามพรบการศึกษาสองพันห้าร้อยสี่สิบสองมาตราสิบสองนะครับให้มีการจัดการศึกษาเนี่ยเขาขอให้หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับช่วยรับรองสถานะของเขาเขานะครับว่าได้จัดการเรียนตามพรบ การศึกษาสองห้าสี่สองในมาตราสิบสองเนี่ยครับเขาจะได้รับการดูแล เรื่องของนมอาหารอุปกรณ์การเรียนจากอบจ อบตนะครับแต่วันนี้ก็คือว่าผ่านไปแล้ว หลายเดือนครับเด็กๆที่ขอ จากท่านนะครับยังไม่ได้รับเลยขอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยให้ความกระจ่างเรื่องนี้ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับนางสาว